เราจะพามารีวิวหน้ากากดำน้ำ แล้วมาลองแกะดูว่าในในนี้จะเหมือนที่ที่เราสั่งหรือเปล่า
เอาเลย
ดูกัน
ลอง ฉีกได้เลยอ่าฉีก พอ เหมือนไหม หน้ากากดำน้ำเอาไว้ไปดำน้ำ ไซส์ขนาดไหน เอาออกมาดูเลย อืมใช่แล้วหน้ากากดำน้ำของเด็ก เอาลองทาบดูหน้าดิ
นี่ไงอันนี้เหมือนป๊าป๊าเลย
อืมคล้ายกันนะไม่ต้องใส่หายใจเอาเลยลองทาบดูหน้าโอ้พอดีเลยครับหน้าพอดี แสดงว่าถูกต้องหันหน้ามาดีๆหันหน้ามาดี
เดี๋ยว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 ดูก่อน เดี๋ยวดูดีดีก่อน
ๆอ๋อ
เดี๋ยวมานึง
มันได้พอดีนะไม่ต้องรู้แล้วละเอา
มันครับ
อืมพอดีหน้าเลย แล้ว
บ๊ายบาย
โอ้หน้ากากดำน้ำ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบ๊ายบาย
มันใส่แล้วเดี๋ยวผมติดผมเดี๋ยวติดผมเดี๋ยวใส่ตอนเล่นน้ำทีเดียวรู้แล้วใส่ได้ โอเค